สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอป Magic Farm นะครับก็เป็นแอปนี้นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยผมก็ใกล้ได้ถอนละอ่ะก็เข้ามาดูนะครับตัวนี้เนี่ยยังจ่ายไหมก็ยังเห็นจ่ายปกติดีนะครับมันก็เป็นเกมปลูกผักนะแต่ว่ามันเน้นดูโฆษณานะครับซึ่งมันจะถอนได้ตามเลเวลนะครับซึ่งอัตราเลเวลตอนนี้เนี่ยผมเลเวลสิบแปดนะถ้าถึงเลเวลยี่สิบเนี่ยมันก็จะถอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ายอดที่เราทำภารกิจเนี่ยมันก็จะน้อยลงเหมือนกันนะครับ เช่นเราทำปลูกผักได้ครบตาม quest นี่นะครับเราก็จะได้สี่สิบห้าสตางค์นะครับมันจะได้น้อยลงนะถ้าผมถึงเลเวลยี่สิบเนี่ยน่าจะได้ถึงสิบสตางค์นี้ไม่รู้ว่าจะถึงไหมเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะก็เก็บผักไปมันก็จะมีโฆษณาให้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของถ้าถอนไอ้พวก สี่พัน เนี่ยคือมันไม่ได้จริงนะครับคือมันเอาไว้โชว์เฉยๆคือถอนได้จริงก็สิบบาทแค่นั้นนะครับซึ่งถอนสิบบาทเดี๋ยวดูประวัติการถอนนะอ่าอยู่ในเนี่ยประวัติการถอนอ่าอันนี้เนี่ยผมถอนไปสองครั้งนะครับคือตั้งแต่สามสิบมีนานะครับครั้งที่สองก็วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็ประมาณนี้ตอนนี้ได้สี่สิบสามอ่าบาทแล้วนะครับก็หาพยายามเล่นให้มันถอนได้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงก็แล้วกันนะมันก็เล่นประมาณนี้ไปเรื่อยนะครับในส่วนของเหรียญตัวนี้ถามว่าเอาไว้ช่วยอะไรนะครับคือเร่งให้ผลไม้มันโตเร็วขึ้นนะครับโดยใช้มันจะเป็นรูปไฟฟ้าตรงนี้อ่ะมันจะลดเหรียญตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับอ่ะก็กดไปก็ประมาณนี้เหรียญของเราข้างบนเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับอาจจะ หนึ่งพันหกร้อย มันจะเสียหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ถามว่ามันได้เยอะไหมก็มันไม่ได้เยอะอะไรนะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สายดูโฆษณาก็เล่นตัวนี้ไปได้เรื่อยนะครับแต่ว่ามันใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ